สวัสดีค่ะ พบกับช่องคนดัง Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้มุกดามีภาพออกมาให้ทุกๆท่านได้รับชมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เอฟ ซี ก็ไปที่ช่องเจ็ดกันอย่างล้นหลามเลยไปให้กำลังใจแล้วก็มีของขวัญของชำร่วยไปให้น้องมุกด้วยนะคะ เราก็จะมีภาพสวยๆของมุกดามาให้ชมกัน จริงๆแล้วมีเยอะมากๆทั้งคลิปทั้งภาพนะคะ อันนี้เราก็เอามาส่วนหนึ่งแล้วกันนะคะ ให้หายกันคิดถึง แต่ว่าใน ไอ จี เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะ ถึงเข้มจะไม่ได้ไป แต่ เอฟ ซี ก็ยังจับภาพมาคู่กันทุกอย่างคือภาพคู่ของเข้มและมุกนะคะ ยัง เอฟ ซี ยังแน่นหนาเช่นเคย เดี๋ยวเราไปชมคลิปกัน ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องคนดัง Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ
เจ้าให้มันทั้งใจ ทั้งที่ก็ฮู้ว่าเจ้านั้นต้องมีน้ำตา เมื่อใดเจ้าเจ็บอยากให้เจ้านั้นหันกลับมา เพราะว่าเขานั้นเห็นให้เจ้าต้องเสียใจ มาฮักกับอ้ายคนนี้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจ จะรักษาไว้แบบนี้ และจะฮักเจ้าเรื่อยไปขอสัญญา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนเก่า ฟังเอาไว้ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจอ้ายนี่นาสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และอ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะถ้าเจ้านั้นฮักกัน อ้ายขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือคนที่ผ่านมา จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลย แค่อยากให้เจ้านั้นหันมาแนมกัน หูหันมาแนมกัน หลงฮักคนบ่มีใจ เจ้าฮักไปก็เสียใจคือเก่า หลงฮักคนที่เขาบ่หัวซา เจ้ามีน้ำตาเขาก็บ่สนใจ